สวัสดีครับนายก เป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า
ก็ดีครับ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับเสี่ย
ผมว่าจะมาเสนออะไรให้นายกซะหน่อย
เรื่องอะไรเหรอครับ
ก็เรื่องที่ประมูลทำถนนไงนายก ว่าไงนายก
เพื่อนๆเรามาช่วยกันทำเวรกันเถอะโรงเรียนเราจะได้สะอาด
โคตรแนวเว้ย
หมูน้อยทำไมมาสายจัง ทำไมไม่ปั่นจักรยานมาล่ะ
เราไม่มีจักรยานบ้านเราไม่มีเงินซื้อ
ดูพวกนั้นสิ มีรถแล้วยังมาสายอีก เวรห้องเวรสีไม่เคยช่วยทำ จริงไหมหมูน้อย อ้าว ไปซะงั้น
เฮ้ย นายเราจ้างนายทำเวรได้หรือเปล่า ได้ยินว่าช่วงนี้นายไม่ค่อยมีเงิน
อืม ก็ได้เพื่อน
เอ๊ะเราจะช่วยหมูน้อยยังไงดีนะ เอ๊ะเราจะช่วยหมูน้อยยังไงดีนะ นายรับเงินพวกนั้นมา นายคิดแล้วเหรอว่ามันถูก การโกงการคอร์รัปชันมันไม่ดี คุณครูเคยสอนไว้จำได้ไหม นายลองกลับไปคิดดูนะว่านายทำถูกหรือทำผิด
อ้าวยายทำอะไรนะยาย
ยายมาเก็บของเก่าลูก
เก็บไปทำไมล่ะครับยาย
เอาไปขายมันยังได้เงิน มันเป็นงานที่สุจริต แถมโรงเรียนยังสะอาดอีกด้วย
เราหาเงินสุจริตก็ได้ ไม่ต้องโกงใครเขา
ผมรับไว้ไม่ได้ สีกากีเป็นสีแห่งดิน ใส่เพื่อรับใช้แผ่นดิน ไม่ใช่เพื่อโกงกินแผ่นดิน กลับไปเถอะครับเสี่ย ที่นี่ไม่มีที่ให้คนโกงได้ยืนหรอกครับ เชิญครับ
ฉาก3 take 2 action
เอายกยกยกเอา
ครับเสียงเงียบ
เอาเนี่ยไปยืนโฟกไปยืนคู่เลย
หนึ่ง action หนูน้อยทำไมมาสายจัง
เราเดินมา
ไม่พูด
อ้าว
เดินออกไปเลย
เออเยี่ยม
Take หนึ่ง action
ก็ดีครับเสี่ย
ครับ มาใหม่ take สอง
Action
เรื่องอะไรเหรอครับ
ครับ